สวัสดีครับ วันนี้ร้านเจมบิ๊กไบค์มีรถสวยๆเข้ามานำเสนออีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นรถยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ หก ครับ คันนี้เป็นปีคศ สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี ยี่สิบ ให้ดูสภาพโดยรอบกันครับ คันนี้เดี๋ยวผมผมมาแจ้งรายละเอียดรถตำหนิรถนะครับ แล้วก็พวกของแต่งนะครับ เดี๋ยวแจ้งให้คร่าวๆครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันกันก่อนครับ คันนี้สีน้ำเงินนะครับ ปี สิบเก้า นะครับ ปี สิบเก้า สีน้ำเงินนะ อาร์ หก อ่ะ ปีตั้งแต่ปี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สีน้ำเงินจะแบ่งปีชัดเจนนะครับ อันนี้คือปี สิบเก้า นะครับ ไฟลิ่งด้านข้างจะได้สีดำนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสีน้ำเงิน ตรงถังก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ท้ายเป็นสีน้ำเงิน มันจะตัดตัดโทนครับ คุมโทนประมาณนี้ครับ สีตัดกันสวยงามครับ สีเดิมโรงงานทุกจุดครับ ของแต่งคร่าวๆก็จะมีนะครับ กันสะบัดเออร์ลินนะครับ ได้พร้อมขาจับ แล้วก็จะมีครอบถัง อาร์ พี เอ็ม แล้วก็ท่อนะครับ เอ็น วัน นะครับ เป็นปลายกลวยครับ ตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับ หุ้มตัวนี้เป็น slip-on ขึ้นมาครับ สวยๆครับ เป็นไทเทเนียมนะครับ แล้วก็มีครอบแข้งนะครับ จี บี กันล้มกลางนะครับ กันล้มด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังครับ แล้วก็จะมีชิวหน้าแต่ง แล้วก็จะมีอุดกระจกแต่งครับ นะครับ ในก็เป็นกาดหม้อน้ำครับ สภาพยางเป็น Pirelli อ่า วี สี่ นะครับ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ ดอกยังเหลือๆครับ มีดอกยังเต็มๆครับ ตำหนิยางก็จะมีเป็น อ่า มีรอยปะตรงนี้นะครับ อันนี้ตำหนิยางนะครับ แต่ใช้งานได้ปกติครับ ยางนิ่มครับ ท้ายสั้นพับได้ครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวหลังแต่ง โซ่สเตอร์ใสๆครับ นะครับ ให้ดู Quick Shift นะครับ Quick Shift Up นะครับ อันนี้ด้านนี้ก็จะเป็นครอบแข้งครับ กันล้มนะครับ รถสวยๆครับ คันนี้รถมือเดียวครับ กุญแจมีให้สามดอก book service มีให้นะครับ ดูเลขไมล์กันครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งมาเพียง เก้าพันแปดร้อย กว่าโลครับ การันตีไมล์แท้นะครับ ครับปลอกแฮนด์ก็เป็นปลอกแฮนด์แต่งโดมิโน เดี๋ยวผมแจ้งตำหนิคร่าวๆครับ ก็อาจจะมีร่องรอยแปะบ้างเล็กน้อยนะครับก็จะมี อ่ามีรอยตรงก้านนี้บางๆนะครับ มองเห็นไหมครับเนี่ยครับก็จะเป็น เป็นรอยบางๆครับตรงนี้แล้วก็มีรอยตรง ตุ้มปลายแฮนด์ครับ แล้วก็จะมีรอยตรงนี้ครับ น่าจะมีแปะมาเบาๆนะครับแต่ไม่มีอุบัติเหตุนะครับรับผมรถผมอะรับประกันรถไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีลงหน้าสิบแปด รับประกันเลขไมล์รับประกันเครื่องยนต์อะไรให้นะครับ คือรถซื้อกับผมนะผมรับประกันให้นะครับ คืออันเนี้ยถ้ามีล้มปุงล้มแปะบ้างนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมรับรับอยู่นะครับเพราะว่ารถอะคือถ้าเราเช็คอะรถล้มแปะมาไม่หนักมาก เช็คแฮนด์เช็คศูนย์ตรงปกติผมรับซื้อเข้าอยู่นะครับ รถเนี่ยสภาพสวยจริงๆแล้วก็มีด้านท้ายก็จะเป็นรอย นะครับเป็นรอยบ้างขนแมวนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับจะเป็นรอย ตรงนี้นะครับบางๆครับไม่ได้หนักมากครับชุดสีเดิมโรงงานทุกจุดครับ ถังน้ำมันไม่มีรอยครับ ถังน้ำมันสวยๆครับ นะครับรถสวยครับ ประมาณนี้คร่าวๆครับตำหนิก็จะมีประมาณนี้นิดหน่อย ครับแต่รถคันนี้สวยมากครับชุดสีเดิมโรงงานทุกจุดครับสีสวยมาก นะครับด้านนี้ก็ สวยๆครับ ไม่มีรอยครับ โอเคประมาณนี้คร่าวๆจานลงจานดิสสวยครับ ผ้าเบรกเต็มครับ นะครับดูท่อคือสวยครับ โอเค ฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ระบบอะไรใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค แล้วก็มีสปูนยกล้อหลังให้ด้วยนะครับของแต่ง เดี๋ยวขับขี่ให้ได้ได้ฟังเสียงครับเสียงเครื่องยนต์ ตอนวิ่งนะครับ นะครับในแบบเราปล่อยคลัตช์เร็วเกินไปครับรถดับ โอเคครับ โอเคครับ โอเคเสียงลั่นๆครับ ท่อเสียงลั่นมาก ไฟหน้าไม่ได้ขาดนะครับแต่เป็นถ้าไฟสูงอ่ะมันจะออกสองข้าง นะครับ นะครับ โคมไฟสวยๆครับ โคมไฟสวยๆครับไม่มีแตกไม่มีราวครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้ครับ โอเคครับคันนี้ผมเปิดราคา ไว้ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้รายได้ปกตินะครับใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ทั้งเงินสดแล้วก็ อ่าไฟแนนซ์นะครับ รถผมอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ ร้านเจมบิ๊กไบค์เชียงราย Facebook เจม Wolf Rider นะครับ นะครับประมาณนี้เลย Facebook เจม นะครับ เจม Wolf Rider ทั้งไลน์นะครับ add ไลน์ก็ตามนี้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หก สี่ หก เจ็ด ห้า ครับ โอเคครับใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ จบการรีวิวนะครับผมมากครับสวัสดีครับ